สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักทุกท่านค่ะ วันนี้เรมีสูตรผัดกะเพราหมูสับแบบแห้งๆ เผ็ดๆ อร่อยอร่อยมาฝากกันนะคะ จะโบราณหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันเลยดีกว่านะคะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็ทราบดีเนาะ ผัดกะเพราเราก็ตำพริกกับกระเทียมนะคะ วันนี้เรเลือกใช้พริก3อย่างเลยนะคะ ก็คือพริกแห้ง พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ถ้าเป็นพริกขี้หนูที่ยังสดอยู่นะคะ สามารถตำทั้งก้านได้เลย จะเพิ่มความหอมให้ผัดกะเพราของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตำทั้งหมดเนี่ยนะคะ ใครชอบละเอียดก็ตำให้ละเอียดนะคะ ใครชอบหยาบๆก็ไม่ต้องละเอียดค่ะ ตำตามใจชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัดภาพมาเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการผัดกันนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดไฟกลางไม่ต้องร้อนมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันร้อนนะคะ มันจะทำให้หมูของเราเป็นก้อนนะคะ เอาแค่น้ำมันแบบ คือพอร้อนๆหน่อยนะ ไม่ต้องร้อนมากค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดหมูของเราไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามันจะมีน้ำออกมาจากหมูสับของเรา ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำจากหมูสับจะเริ่มออกมาแล้วนะคะ เราผัดนะคะ ผัดจนกว่าน้ำจะระเหยนะคะ ให้เหลือแต่น้ำมันนะคะ ตอนนี้เรก็จะทิ้งเขาไว้สักพักนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำจากหมูสับออกมาเยอะแล้วค่ะ ทิ้งให้น้ำระเหยออกไปก่อน นี่ค่ะ น้ำเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สังเกตไหมคะว่าน้ำระเหยไปแล้วนะคะ จะเหลือเป็นน้ำมันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราตำลงไปผัดนะคะ ผัดไปพร้อมๆกับหมูสับเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะผัด จนกว่าเครื่องที่เราตำเนี่ยนะคะ จะหอมขึ้นมาเลยนะ ถ้ามันได้ที่แล้วมันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ แล้วก็มันเป็นหอมขึ้นมาเลย แต่ขั้นตอนนี้ทุกคนต้องระวังนะคะ อย่าเปิดไฟแรงมาก ถ้าไฟแรงจะทำให้พริกของเราไหม้นะคะ จะทำให้ขม จะทำให้กะเพราของเรามีรสขมได้ พอเราผัดจนเครื่องหอมขึ้นมาแล้วนะคะ หอมกระเทียมหอมพริกหอมขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการปรุงรสนั่นเองค่ะ การปรุงรสก็ใส่แบบ ที่เราเคยใส่กันนะคะ เรก็จะเริ่มด้วยการใส่น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ถ้าใครอยากใส่เครื่องปรุงรสอย่างเช่นผงปรุงรสหรือว่าชูรสก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะทุกคนค่ะ เพิ่มสีสันให้ กะเพราของเรา แล้วถ้าใคร อยากจะใส่น้ำมันหอยเพิ่มก็ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะทุกคนค่ะ ทำกับข้าวนะคะ เราชอบทานแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อเราปรุงเครื่องนะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็มาชิมรสอีกทีค่ะ ขาดเหลืออะไรเราค่อยเติมไปตามที่เราชอบนะคะทุกคน แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสค่ะ ได้รสตามใจชอบแล้ว แล้วก็ใส่ใบกะเพราได้เลยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาใส่ใบกะเพรากันนะคะทุกคน ใบกะเพราถ้าเก็บจากต้นสดๆแล้วเอามาใส่เลย เมื่อมันสดแล้วมันโดนความร้อนมันจะหอมมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อมาจากตลาดซึ่งไม่ได้เก็บมาสดๆนะคะ ตอนที่เราล้างนะคะ พอเราล้างสะอาดแล้วเราก็แช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง การแช่น้ำจะทำให้ใบกะเพราของเราสดนะคะ พอมันสดนะคะ มันสดชื่น มันโดนความร้อน มันก็จะเพิ่มรสชาติของใบกะเพรามากขึ้นค่ะ หรือ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถเอากะเพราไปหั่นหรือไปสับได้นะคะ จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กะเพราของเรามากขึ้นด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็มาตักใส่จานกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ สีสวยมากเลย อร่อยมากด้วยนะคะ ขอบอก ยังไงก็อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะทุกคนค่ะ มันเป็นเมนูที่ง่ายแต่ว่าอร่อยค่ะ ลองทำสูตรนี้ดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะคะ กดติดตาม คอมเมนต์ให้บ้างก็ดีนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ